ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้ายายวีพาเลาะ LIFESTYLE นี่พาพี่น้องมาเก็บเชอร์รี่จ้านานเราบ่ได้เก็บเลยจ้าเชอร์รี่ พ่อใหญ่ทอสเนมาโฟโต้มาโฟโต้ <laughs> เจ้าของเจ้าของเชอร์รี่ เพี่พี่น้องดกคักบ่ได้เก็บมาปีหนึ่งแล้วนะทุกคนปีกว่าๆจ้ะปีกายนี่ก็กินบ่ได้ทุกคน นกกินหมดจ้ะเบิ่งพี่น้องพี่ อยู่สวนผักยายวีคนละต้นเก่าต้นแก่แล้วจ้ะนี่เห็นบ่นี่ พี่งามๆจ้ะทุกคน โอ้ยบ่ได้กิน หวานแซ่บแล้วจ้ะต้นนี่พี่น้องตั้งแต่ยายวีเฮ็ดคลิปวิดีโอ YouTube แรกๆเลยเด้อจ้ะนี่ เชอร์รี่นี่ นี่จ้ะทุกคน อุ้ยๆขออภัยจ้ะทุกคนปุ่นดกจ้ะ มันบ่มีหิมะลงช่วงอันนี้นะทุกคนช่วงไอ้อะไรนะคุณน่ะเห็นบ่นกบินเซิร์นหัวข้อยไปพุ่นพี่น้อง คุณน่ะเห็นบ่ มาจอบกินเชอร์รี่เด้อนั่นจ้ะเนี่ยเฟีย ยายวีขอโตกล้องออกกันเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า มันมองบ่ค่อยเห็นจ้ะทุกคน มันมองบ่ค่อยเห็น อันนี้จ้ะแล้วก็เก็บยากมันอยู่สูงพี่น้อง ต้องหาบันไดมากองจ้ะพี่ ทอสันเฮ็ดกมออยู่ก็นั่งกีฬา อืมจ้ะ โพดโพเนาะพี่น้องดกคักดกแน่จ้ะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะยายวีขอเก็บก่อนเด้อ จั่งสิไอ้ ให้พี่น้องกองให้พี่น้องลงมาจ้ะพี่ ปีนี้หมากไม้หมากไหลดกจ้ะพี่น้องพุ่นแอปเปิลน้อยๆยางๆจ้ะ เพิ่นตัดออก กีฬาก็แล่นเก็บบอนเก็บไม้อยู่จ้ะ ดกมากเลยนะพี่น้องเห็นบ่ โพดโพจ้ะแต่ใบบ่งามทุกคน พี่ ดกดกมากพี่น้องพุ่น ดกคักดกแน่
Überall Vieh. Vieh
ขี้แตกอะไรขี้แห้งท้อขึ้นขี้ <laughs> ขี้แห้งนี่ขี้แตก <laughs> อุ่นพี่ใหญ่ท้อสันกูจิ ทุกคน
Besser.
ดกมากเลยจ้ะ เฮีย
Du musst auch wegmachen da unten.
มักซับบอขึ้น ดกเลยจ้ะพี่น้องพี่ใหญ่ท้อสันแล้วกองมาให้พี่ เต็มเลยจ้ะพี่
Ja, komm her, da, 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 schöne Rote, da.
หมอซาเทโมเมนต์ อย่านวดรถนวดอันอันดุงขึ้นรถท้อสัน
Und den Stiel musst du pflücken.
Warte, warte, Moment, ich hab gesehen, hier. Ja.
Ja, die wachsen nicht jedes Jahr.
Alles ab, schneid ab, ab.
Ach, scheiße.
ดกคักซูดเล็กเกอร์ทอสันห้อยเดี๋ยวพี่พี่น้องดกคักบ่พี่จ้า กองมาจ้ะ ดกจ้ะดกพี่ อู้ช้าเลยทอสันเกนุกแล้ว
ทุกคนมาจ้ะ
เฟียเลย
มืดทุกคนก็เลยสีจั่งซี้เด้อ แต่จานบักใหญ่เลยทุกคนที่วิสิเอามา ล้างล้างแล้วก็สิซอยซอยไว้ถ้าปั่นน้ำสตรอเบอรี่ก็อยู่อั่นสวนพี่น้องบ่ละบ่งามแต่ว่าหวาน หอมได้นั่นนะจ๊ะบ่มียาเนาะทุกคนเนาะตัวน้อยๆเก็บกินหลายรอบแล้วจ้ะ คน เดี๋ยวล้างอันนี้ปั่นน้ำผลปั่นใส่น้ำผลไม้กินนำกันจ้าทุกคน กินสดๆจั่งซี้ก็ได้แต่ว่าผลไม้ยายวีหลายเนาะไว้ปั่นกินยามมื้อเช้าเนาะทุกคน จ้า สีสวยมากเนาะทุกคนเนาะคนยายวีซอยอันนี้มันออกเอาเป็นเป็นเนื้อเอาแต่เนื้อมันจ้ะ อันนี้ไว้ปั่นต่ออีกมื้ออื่นทุกคน มื้อหน้ามันมื้ออื่น อันนี้เฮ็ดมื้ออื่นจะซอยไว้เพราะว่าไปทำงานเนาะฟ้าวบ่ทันเนาะทุกคน ล้างไปแล้วมื้ออื่นตื่นขึ้นมาเราก็ปั่นน้ำผลไม้กินทุกคนมาจ้า น้ำเชอร์รี่ปั่นทุกคน จวดจ้าดจ้าทุกคน ดื่มเพื่อสุขภาพจ้าทุกคน มาแต่ทุกคนมา วีออกกำลังกายแล้วแล้ว ได้ปั่นจ้ะ มีแอปเปิลสตรอเบอรี่แตงกวาผักลูคุรัสจ้ะทุกคนแล้วก็เชอร์รี่ กีวีพร้อมจ้าทุกคน โอเคเนาะจ้าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า